กระทรวงพาณิชย์เร่งประชาพิจารณ์ FTA ไทยศรีลังกา ก่อนเสนอสภาโดยคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ภายในปีนี้ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าระหว่างเดินทางเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยม ประชาธิปไตยศรีลังกาอย่างเป็นทางการเมื่อ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางการไทยได้ลงนามความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA ไทยศรีลังกา โดยมีนายกรัฐมนตรีไทยและประธานาธิบดีศรีลังการ่วมเป็นสักขีพยาน ซึ่งความตกลงนี้นับเป็น FTA ฉบับที่ 15 ของประเทศไทย ทำให้ปัจจุบันไทยมี FTA รวม 15 ฉบับกับ 19 ประเทศ โดยคาดว่า FTA ไทยศรีลังกาจะมีผลบังคับใช้ภายในปี 2567 โดยขั้นตอนหลังจากนี้กระทรวงพาณิชย์จะเร่งจัดสัมมนาประชาพิจารณ์ FTA ไทยศรีลังกา เพื่อรวบรวมความเห็นจากทุกภาคส่วน ก่อนนำเสนอรัฐสภาเพื่อขอความเห็นชอบ จึงขอเชิญชวนให้ผู้ประกอบการไทย เตรียมใช้ประโยชน์จาก FTA ไทยศรีลังกา ในการขยายโอกาสทางการค้าและการลงทุน โดย FTA ไทยศรีลังกาได้เปิดตลาดการค้าสินค้ากว่า 85% ของจำนวนรายการสินค้าทั้งหมด เป็นระดับการเปิดตลาดที่เท่าเทียมกันของทั้งสองฝ่าย และมีระยะเวลาในการลดยกเว้นอากรในเวลา 16 ปี นับจากความตกลงมีผลบังคับใช้ สินค้าที่ศรีลังกาจะยกเว้นอากรให้ทันทีคิดเป็น 50% ของจำนวนรายการสินค้าทั้งหมด หรือกว่า 4,000 รายการ เช่นยานยนต์ และชิ้นส่วน ปุ๋ย หนังเทียม เคมีภัณฑ์ เยื่อกระดาษ และกระดาษคราฟต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ปลาซาดีน กุ้งแช่เย็น โคกระบือมีชีวิตและเครื่องเงิน สำหรับภาคบริการศรีลังกาเปิดให้ไทยเข้าไปถือหุ้นในสาขาบริการได้ถึง 100% ใน 50 สาขาย่อย เช่น บริการโรงแรมและร้านอาหาร บริการขนส่งทางทะเล บริการนายหน้า และตัวแทนประกันภัย บริการแฟรนไชส์ บริการโทรคมนาคม บริการสิ่งแวดล้อม บริการโฆษณา ส่วนภาคการลงทุนศรีลังกาเปิดให้นักลงทุนไทยเข้าไปลงทุนโดยถือหุ้นได้ 100% ใน 35 สาขา เช่นการแปรรูปอาหาร ผลไม้ ผัก ถั่ว มันฝรั่ง การผลิตสิ่งทอ ยกเว้นทอผ้าด้วยมือ การผลิตยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ และการผลิตเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์และทันตกรรม แม้ศรีลังกาจะเป็นประเทศขนาดเล็กมีประชากรเพียง 22 ล้านคน แต่มีจุดเด่นด้านที่ตั้ง ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์การขนส่งทางเรือของโลก เชื่อมต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กับภูมิภาคตะวันออกกลาง แอฟริกา และยุโรป ถึงแม้ที่ผ่านมาศรีลังกาจะประสบวิกฤตเศรษฐกิจ แต่ก็เริ่มฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อปี 2566 การค้าระหว่างไทยและศรีลังกา มีมูลค่า 415 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยไทยส่งออกไปศรีลังกา 291 ล้านดอลลาร์ และนำเข้าจากศรีลังกา 124 ล้านดอลลาร์ค่ะ